สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ก้องศิลป์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ MGC Asia Autoplex หาดใหญ่นะครับ ในส่วนที่ผมอยู่จะเป็นโชว์รูม BMW และศูนย์บริการแบบครบวงจรครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กับรถยนต์ BMW รุ่น 320 Li M Sport นะครับ นิยามของเขาคือซีดานหรูขับสนุกแต่ยังนั่งสบาย ด้วยฐานล้อที่ยาวขึ้นถึง 11 เซนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันครับว่ารถรุ่นนี้มีดียังไงนะครับ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าแบบไตคู่นะครับ ที่มากับสีดำเงานะครับ ในรุ่นนี้สวยมากนะครับ และการตกแต่งอื่นๆดีไซน์ M Sport นะครับ ที่ตัดกับสีตัวรถนะครับ เป็นสีดำเงาด้วยเช่นกัน และถ้าเกิดทุกท่านสังเกตนะครับ ที่ตรงกลางเราจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ตัวนี้คือเรดาร์ครับผม ตัวเรดาร์นะครับทำหน้าที่ในการวัดระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับ และทำงานคู่กันกับระบบ Active Cruise Control นะครับ เพื่อวัดระยะจากคันด้านหน้าตามความเร็วของ Cruise Control ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ตัวนี้ครับจะทำให้ทุกท่านขับขี่ได้อย่างสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ตามมาดูในส่วนถัดไปนะครับของ 320Li คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ หน้าหลังกว้างเท่ากันนะครับ มั่นใจได้ในเรื่องของการดูแลรักษายางของคุณลูกค้านะครับ คันนี้มาพร้อมกับ Panoramic Sunroof นะครับ เป็นซันรูฟที่มีกระจกยาวถึงส่วนหลังนะครับ และสามารถเปิดปิดได้นั่นเอง พร้อมกับม่านบังแดดไฟฟ้า สู้แดดประเทศไทยได้แน่นอนนะครับ และอีกดีไซน์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ช่วงของประตูด้านหลังที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ ช่วงนี้แหละครับที่จะเป็นตัวชี้ให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยมีฐานล้อที่ยาวนะครับ เพราะประตูเนี่ยจะยาวขึ้นถึง 11 เซนด้วยกันนะครับ ไปต่อกันที่ด้านหลังครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับช่องเก็บของด้านหลังขนาดใหญ่ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าและยังมี kick sensor นะครับทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ รวมถึงรถคันนี้นะครับสามารถเก็บของไว้ในช่องนะครับ เล็กๆซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ความปลอดภัยแบบมาตรฐานนะครับ เป็นป้ายเตือนนะครับ เป็น triangle warning นะครับ เป็นป้ายเตือนสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ และเซ็นเซอร์รอบคันทำให้การใช้งานมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้นแน่นอนครับผม และมาต่อกันที่ภายในของ 320Li คันนี้กันนะครับ คันนี้เนี่ย ตกแต่งด้วยสไตล์ความเป็น Luxury แบบเต็มเปี่ยมนะครับ ด้วยการเลือกใช้สีเบาะ สีคอนยักและสีผ้าบุหลังคาสีเบจทำให้รถดูโปร่ง โล่งสบายไม่อึดอัดนะครับ รวมถึงการเลือกใช้ คอนโซลหน้าและคอนโซลกลางเนี่ยเป็นวัสดุลายไม้นะครับ เพิ่มความ Luxury เข้าไป และ ตัวหน้าจอ Curve Display นะครับ ที่มาพร้อมกับ BMW OS 8.5 เนี่ย ทำให้การใช้งานรถคันนี้ครับ มีความสบายมากยิ่งขึ้น เชื่อมต่อง่ายขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับ เหมาะสมกับคำว่ารถ Luxury จริง ๆ นะครับ พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ที่ด้านซ้ายไว้ควบคุมเรื่องเกี่ยวกับความเร็วและระบบ Active Cruise Control ด้านขวาควบคุมในเรื่องของ Infotainment ต่างๆ และคันนี้ครับมีหน้าจอ Head Up Display ลดการละสายตาจากท้องถนนได้อีกด้วยนะครับ เป็นรถที่คุ้ม Luxury และขับสนุกนั่งสบายอย่างนิยามนั่นเอง มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าคันนี้เป็นรถที่นั่งสบายด้วยฐานล้อที่ยาวขึ้น จะสังเกตจาก ที่นั่งด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับเนี่ย อันนี้จะเป็น position ของที่ผมนั่งขับปกติ และสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าช่องว่างเนี่ยมีเหลือเฟือเยอะมากๆ ยิ่งในส่วนของช่วงขาของผมนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเมื่อเรานั่งลงไป มันจะลดความอึดอัดไปได้อย่างมากนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เพิ่มมาถึง 11 เซน ตัวนี้แหละครับที่ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายนะครับ รวมไปถึงแอร์แบบที่ปรับแยกจากที่นั่งด้านหน้าได้นะครับ คันนี้เป็นอิสระ 3 โซน ฉะนั้น การันตีได้เลยว่าผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังในคันนี้นั่งสบายแน่นอน รวมไปถึงนะครับ กระจกหลังคาแบบ panoramic sunroof นะครับ ที่มีกระจกยาวมาถึงที่นั่งตอนหลังนะครับ เมื่อเปิดผ้าม่านไฟฟ้าเนี่ย จะเห็นได้เลยว่า ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เราสามารถเห็นวิว เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้เมื่อเราต้องการนะครับ คันนี้แหละครับ BMW 320Li เป็นยังไงบ้างครับกับรถคันนี้ ตรงตามนิยามที่ผมให้ไว้ไหมครับซีดานหรูขับสนุกและยังนั่งสบายนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงนัดหมายทดลองขับนะครับ โชว์รูมของพวกเราตั้งอยู่บนถนนศุภสารรังสรรค์หรือเรียกง่ายๆว่าเส้นช่องเขามอนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเอง หรือทุกท่านสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 1286 Millennium Auto Connect ครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ